สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นเกมนะครับ พื้นฐานการเล่นเกม Yu Yu Hakusho Tokubetsu Hen นะครับ ก็เป็นเกมแอคชั่น ในสมัยเครื่อง Super Famicom นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องเกี่ยวกับเกจพลังต่างๆก่อนนะครับ ว่าในเกมเนี่ยมันมีเกจอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละเกจเนี่ยมีความหมายแล้วก็วิธีใช้งานยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเรียนรู้กันเลยครับ สำหรับด้านบนสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นเกจพลังชีวิตนะครับ หรือว่า เอช พี เกจ อ่ะ อันนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับ เกจสีแดงนะครับ ที่มัน วิ่งไปวิ่งมานะครับ เวลาเรากดชาร์จนะครับ ก็จะเป็น Move Gauge นะครับ ซึ่ง Move Gauge เนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มทีหลังนะครับ ต่อมาครับ เกจสีฟ้านะครับ ก็คือ Knockout Gauge นะครับ เกจเนี่ย ถ้าเราถูกโจมตีเนี่ย มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับ แล้วถ้ามันลดจนหมดเนี่ย เราก็จะตกในสภาพ Knockout ก็คือว่า เราจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ใน turn ต่อไปนะครับ ก็จะถูกโจมตีฟรีๆไปหนึ่งครั้ง ต่อมาล่างสุดนะครับ ที่เห็นเป็นขีดๆสีเหลืองๆเนี่ย อันนั้นก็จะเป็น Special Move Gauge นะครับ หรือว่า Spirit Gauge ก็คือเกจพลังวิญญาณนะครับ เอาไว้สำหรับใช้ท่าไม้ตายต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละท่าไม้ตายเนี่ยก็จะกินเกจไม่เท่ากันนะครับ ประมาณนี้ครับ หากเพื่อนๆสังเกตบริเวณกลางหน้าจอนะครับ ก็จะเห็นว่ามีลูกแก้วสีแดงนะครับ ลูกใหญ่ๆ แล้วภายในก็จะมีดวงวิญญาณนะครับ ซึ่งเจ้าดวงวิญญาณเนี่ยก็คือ มันจะคอยเติมให้กับ ผู้ที่ชนะในการต่อสู้ใน turn นั้นๆนะครับ ทำให้สามารถใช้ท่าไม้ตายได้เรื่อยๆ อ่าไม่ใช่ได้เรื่อยๆสิ มันจะเพิ่มให้ประมาณนึง อันนี้ก็ต้องไปบริหารเกจกันเอาเอง แล้วก็ภายในลูกแก้วสีแดงเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะมีไอเทมโผล่มาด้วย ซึ่งไอเทมเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามแบบนะครับ แบ่งเป็นลูกแก้วสามสีก็คือสีแดงเอาไว้เพิ่มเลือด สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าเนี่ยเอาไว้เพิ่มเกจน็อกเอาท์ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยเอาไว้เพิ่มเกจท่าไม้ตาย ซึ่งการที่เราจะได้เจ้าลูกแก้วนี้มันเนี่ยก็คือว่าเราก็ต้องชนะใน turn นั้นๆนะครับ คนที่ชนะเนี่ยก็จะได้ไอเทมไป แล้วก็วิธีกดใช้คือว่ากดปุ่ม Y หรือว่าปุ่ม A โดยที่ไม่ต้องกดชาร์จนะครับ ไม่ต้องกด Move Gauge ก็จะเป็นการใช้ไอเทมไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องเกจต่างๆภายในเกมนะครับ อันนี้เราก็ลำดับถัดไปนะครับ ก็จะไปพูดกันเรื่องเกี่ยวกับ Move Gauge นะครับ หรือว่า Gauge Action อันนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละ step step นะครับ สำหรับตัว Move Gauge อันดับแรกเลยครับ เมื่อเพื่อนๆกดปุ่มลงค้างเอาไว้แล้วเนี่ย แล้วก็ทำการกดปุ่มโจมตีใดๆก็ตามเนี่ย ก็จะเป็นการใช้ Special Move นะครับ ซึ่งแต่ละท่าเนี่ยก็จะกินค่าพลังวิญญาณแตกต่างกันไปนะครับ รวมถึงความแรงด้วยครับ อ่ะอย่างอันนี้ผมใช้เลกันยิงนะครับ ซึ่งคูอาบาร่าเนี่ยท่านี้เขาเขาก็สามารถตีได้นะครับ ตีสะท้อนมาได้นะครับ อันนี้ลุ้นว่าเขาจะตีได้ไหมก็เรียบร้อยครับ ก็แต่ละท่าก็จะกินแตกต่างไปนะครับ แล้วก็ฝ่ายที่โจมตีได้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับ ก็จะได้ค่าสปิริตเนี่ยฟื้นคืนมา ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การใช้ Special Move ก็คือกดปุ่มลงครับ แล้วก็สังเกตดูว่าปุ่มไหนเนี่ยมันใช้ท่าอะไร ซึ่งบางท่านี่อาจจะมี debuff แฝงไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องไปสังเกตกันเอาเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ท่า Special Move ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองใช้ให้ดูสักพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองยิงเลกันอีกลูกนึงครับ ดูจะสำเร็จไหม อันนี้เขาพยายามจะกระโดดหนีนะครับ โอ้ได้แค่เฉียวๆ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่ต่างฝ่ายต่างใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเข้าปะทะกันเนี่ยมันก็จะมีผลทั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยท่าเนี่ยต่างสลายไปทั้งคู่หรือไม่ก็ ทั้งคู่เนี่ยต่างใช้ท่าด้วยกันได้นะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างใช้ท่ากันไป แล้วก็ไปวัดกันว่าใครจะหลบได้ไม่ได้ อันนี้เขาก็จะตีอีกแล้วครับ วิชาไม้เบสบอลของเขา อันนี้ก็ต้องขอโทษนะครับ บางครั้งก็บางช่วงนี้ก็อีมูมันก็กระตุกครับ เพราะว่าเวลาเปิดโปรแกรมรันมันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นที่อะไรนะครับ เวลาอัด capture ภาพแล้ว อีมูมันชอบกระตุกเป็นบางครั้งครับ อันนี้ผมน็อกดาวน์ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับตานี้ครับ ไม่น่ารอด ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการต่อยนะครับ ก็คือ กด เดินหน้าค้างไว้นะครับ หรือว่าทิศทางขวาของจอยหนึ่งนะครับ การต่อยก็จะมีทั้งหมดสี่แบบนะครับ ก็คือเป็น ต่อยบน ต่อยล่าง ต่อยบนแบบหมัดรัว แล้วก็ต่อยล่างแบบหมัดรัวนะครับ ซึ่งการต่อยเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันจะไม่ใช้ ค่าพลังท่าไม้ตายนะครับ อ่านี่ครับดูครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ใช้นะครับ ก็คือเหมาะสำหรับเวลาที่คุณใช้ท่าไม้ตายจนเกจหมดแล้วเนี่ย คุณไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย คุณก็มาใช้ต่อยเอาครับ แต่ว่าข้อเสียคือว่ามันเบาครับ ต่อยแบบ ให้ต่อยโดนทียังไงมันก็กินเลือดได้นิดเดียวครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะบริหารเกจดีๆครับ อย่าไปหวังอะไรกับการต่อยมากครับ เพราะว่าโดนไปก็เบาครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะโดนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ การต่อยครับ ก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะสั้นๆครับเกี่ยวกับการต่อย ลำดับต่อมาก็จะเป็น ปุ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นปุ่มที่สำคัญมากๆครับ การชาร์จด้วยปุ่มขึ้นเนี่ย เพราะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระโดดแล้วก็การ buff ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะการ buff เนี่ย การ buff นี่มีหลากหลายแบบมากนะครับ แต่ว่าผมจะพูดแค่เฉพาะคร่าวๆพอนะครับ เพราะว่าถ้าให้แยกลงเป็นแต่ละตัวเนี่ย มันจะเยอะครับ ต้องไปลองเล่นเองก็หาข้อมูลศึกษาเองนะครับ จริงๆผมก็ทำได้นะ แต่ต้องทำเป็นอีกคลิปนึงแยกต่างหาก แบบว่าตัวไหนมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนั้นก็เอาไว้ก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะมีเวลาทำหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอันนี้จะอธิบายแบบ พื้นๆไปก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็เป็นขึ้นแล้วก็ X นะครับ อันนี้จะเหมือนกันทุกตัวนะครับ ก็คือการกระโดดครับ สำหรับการกระโดดเนี่ย ข้อดีของมันเลยก็คือว่ามันจะสามารถหลบการโจมตีระยะประชิดเนี่ย ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างที่ A เนี่ยพุ่งมาฟันเนี่ย แน่นอนว่าวืดครับ เราอยู่กลางอากาศครับ อันนี้คือข้อดีของมันเลย ส่วนพวกท่าโจมตีระยะไกลเนี่ย อันนี้ก็จากที่เล่นมานะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์หลบได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะต่ำครับ ส่วนใหญ่จะพลาดนะครับ ส่วนใหญ่จะโดน หรือไม่ก็โดนแบบเฉียวๆบ้าง โดนเต็มๆบ้าง นานๆครั้งนะครับ ถึงจะหลบได้แต่ก็หลบได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เล็งให้ดีครับว่าเราควรจะโดดจังหวะไหน อย่างนี้เนี่ยพลาดแล้วครับ พอเราโดดช้าครับ เราโดดช้ากว่าเขาเนี่ยเราก็จะโดนโจมตีครับ แต่หลักๆเลยเนี่ยก็คือว่าเอาไว้หลบ ท่าระยะประชิดเนี่ยค่อนข้างชัวร์ครับ ซึ่งถามว่าจังหวะไหนถึงจะชัวร์คือว่าคุณต้องดูแอนิเมชันของฝ่ายตรงข้ามครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือแอนิเมชันเนี่ยคือเขาใช้ท่าแน่ๆเนี่ยใช้ท่าพุ่งเข้ามาหาแน่ๆเนี่ย เราก็เตรียมกดเลยครับ กดก่อนนะครับ กดก่อนที่ท่าเขาจะออกครับ ก็ต้อง อาศัยการเล่นเรื่อยๆครับ เล่นเป็นประจำ ถึงจะรู้ว่าจังหวะไหนเนี่ยเราสามารถที่จะกระโดดหลบได้ แล้วมันจะอันเนี้ยไม่น่ารอดเพราะว่าช้ากว่าเขา คือเราต้องอาศัย reaction นะครับ เวลาจะกระโดดหลบเนี่ย การโจมตีคือว่าเห็นเขาตั้งท่าปุ๊บเราจำได้ว่าท่าเนี้ยเป็นท่าโจมตีระยะประชิดนะ รีบกดกระโดดเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ จะสามารถหนีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปุ่มขึ้นบวกกับปุ่ม A นะครับสำหรับปุ่มนี้เนี่ย โดยตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น Red Aura นะครับหรือว่า Aura สีแดง คุณสมบัติก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับท่าหมัดนะครับ อันเนี้ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็จำเป็นมากครับเวลาที่เราต้องการใช้หมัด เป็นอาวุธหลักในการโจมตีครับ แต่สำหรับ ปุ่มขึ้นแล้วก็ปุ่ม A เนี่ย ตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น Red Aura ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะมีตัวละครบางตัวเนี่ยที่ว่ามันจะเป็นท่าโจมตีหรือว่าเป็นท่า buff แทนอย่างเช่น ด็อกเตอร์ อิชิงากิเนี่ยเวลาเรากดขึ้นกับ A เนี่ยมันจะเป็นการฟื้นฟูเกจ เค โอ นะครับ แล้วก็มีอีกหลายตัวละครครับไม่ใช่หลายดิบางตัวละครที่มีความสามารถ เป็นการ buff หรือ debuff ที่ไม่ใช่การเปิดออร่าแดงนะครับ อันนี้ก็ต้องไปศึกษาตามตัวละครกันดู ต่อไปนะครับจะเป็นปุ่มขึ้นบวกกับปุ่ม B นะครับซึ่งตัวละครส่วนใหญ่ในเกมเนี่ย ก็จะเป็นการเปิดออร่าเหลืองนะครับสำหรับออร่าสีเหลืองเนี่ยก็จะมีความสามารถในการ buff พลังโจมตีท่าไม้ตายของเรานะครับ แต่อย่างบางตัวละครอย่างเช่นคุราม่าเนี่ยถ้าคุณกดออร่าเหลืองสองครั้งซ้อนกันเนี่ย เขาก็จะแปลงร่างเป็นโยโคคุราม่าครับซึ่งก็จะเก่งขึ้นครับ แล้วก็เช่นเดินครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับโอ้ลิ้นพันครับเช่นเดิมกับออร่าสีแดงครับบางตัวละครในเกมก็ แทนที่จะเป็นออร่าสีเหลืองก็จะเป็นท่า buff หรือว่า debuff แตกต่างกันออกไปครับ สำหรับลำดับสุดท้ายนะครับปุ่มขึ้นบวกกับปุ่ม Y นะครับอันนี้ก็ทุกตัวละครนะครับจะเป็น buff ทั้งหมดนะครับ ก็จะแตกต่างไปตามตัวละครนะครับสำหรับยูซุเกะเนี่ยก็จะเป็น buff สำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ move gauge นะครับก็จะไวขึ้นครับจาก max สีแดงเนี่ย move gauge เขาจะกลายเป็นสีฟ้าครับแล้วก็เรียกได้ว่าชาร์จเร็วกระจุยกระจายครับ อย่างคัวบาร่าเองก็เป็นท่าเอาไว้ฟื้น เอช พี นะครับ หรืออย่างโทคุโร่เนี่ยก็กดใช้ครั้งแรกก็จะแปลงร่างเป็นร่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองก็จะเป็นร่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การ buff เนี่ยไม่ว่าจะเป็น buff ด้วยปุ่ม A B หรือ Y เนี่ยหรือแม้แต่กระโดดก็ตามทีเนี่ยทุกอันเนี่ยสามารถถูกขัดขวางได้นะครับถ้าคุณโดนโจมตีแบบโดนโจมตีหนักเนี่ย การ buff หรือการกระโดดของคุณก็จะไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมากด buff แปลงร่างกันง่ายๆนะครับ ก็อยู่กับขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้คุณด้วยครับว่าเขาตีคุณเนี่ยแม่นหรือเปล่าถ้าเขาตีคุณแม่นเนี่ยคุณก็อาจจะกด buff ฟรีอะไรประมาณนั้นครับ ก็สำหรับปุ่มขึ้นนะครับการชาร์จที่ปุ่มขึ้นเนี่ยก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับทั้งสี่ปุ่มแต่ละปุ่มนี้ก็ค่อนข้างละเอียดครับ หากอยากจะเล่นให้ชำนาญเนี่ยก็ต้องไปหาข้อมูลมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ย มันมี buff หรือว่า debuff ยังไงปุ่มไหนครับ คือถ้ามาฟังแต่คลิปนี้อันเนี้ยบอกแค่ basic ครับแต่ถ้าจะลงรายละเอียดเนี่ยคุณต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปครับ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อซะก่อน ลำดับสุดท้ายนะครับสำหรับ Move Gauge ของเราก็จะเป็นกดปุ่มถอยหลังหรือว่าปุ่มซ้ายนะครับแล้วกดปุ่มใดๆเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันนะครับโดยที่ ปุ่มหลังบวก A เนี่ยจะเป็นการบล็อกนะครับสำหรับการบล็อกเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่าถ้าคุณบล็อกสำเร็จเนี่ย มันจะทำให้เกจ เค โอ ของคุณเนี่ยจากที่ลดไปเนี่ยจะฟื้นฟูขึ้นมาครับ ก็ต้องกะจังหวะดีๆนะครับสำหรับการบล็อกเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะบล็อกได้เสมอไปนะครับก็ควรเลือกท่าบล็อกท่าเบาๆครับพวกท่าแรงๆนี่บล็อกไปเนี่ยเกจ เค โอ ขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่า damage คุณก็เสียเยอะนะครับ นอกจากการบล็อกแล้วเนี่ยปุ่ม X กับปุ่ม B เนี่ยก็จะเป็นการโยกหลบครับสำหรับการโยกหลบเนี่ยก็เหมาะกับการหลบพวกหมัดนะครับ ไอ้พวกบัตรธรรมดาเนี่ยเราก็โยกหลบพอได้ครับเพราะว่าพลาดมาก็โดนเบาครับอีกปุ่มหนึ่งก็คือ ขึ้นบวก Y ครับอันนี้ก็เป็นการ พุ่งตัวหลบนะครับเหมาะกับการ หลบพวกท่าไม้ตายใหญ่นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่าหลบไม่ค่อยพ้นครับ จริงๆการป้องกันเนี่ยผมคิดว่าอันที่พอใช้ได้ใช้งานได้จริงๆนะก็คือการบล็อกครับบล็อกเพื่อเอาเกรด เค โอ สำหรับการหลบต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะจำเป็นครับ เพราะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้ครับ เอา turn ที่หลบเนี่ยไปโจมตีดีกว่าครับก็คือว่า มันคิดว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคิดว่าการโจมตีสำคัญกว่าการป้องกันครับจะป้องกันเฉพาะตอนที่เกรดเราใกล้จะหมดอย่างเงี้ย อ่าเราบล็อกบล็อกสำเร็จได้เกรดเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยอย่างที่ผมทำเนี่ยประมาณนี้ครับอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะแต่ถ้าบางคนเขามีประสบการณ์การเล่นที่แตกต่างไปอาจจะหลบเก่งหลบได้เสมออันนี้ก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมเองก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าการที่แบบจะหลบให้เก่งเนี่ยต้องหลบยังไงอ่า เอาละครับต่อไปเดี๋ยวเราลองมาเล่นจริงกันดูนะครับว่าไอ้ที่ผมฝอยไปทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้ได้ผลหรือเปล่าครับ ก็เป็นเจอกับโทคุโร่แล้วกันนะครับเอ่อเกลียดมันครับแว่นมัน ไม่สบอารมณ์แว่นครับ ก่อนอื่นก็ขอ buff move เกจก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับการที่เกจขึ้นไวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขี้โกงมากๆครับ ตัวแต่นี้มันเบ่งพลังใส่เราครับ ไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปครับ มันต้องสำเร็จสักครั้งแล้วครับมันคงไม่โดนโจมตีตลอดเวลาหรอกครับ โอ้ย พี่แกก็ประเคนหมัดเคนพลังมาตลอด อืมฉิวเฉียวครับอันนี้น่าจะได้ครับ มาแล้วครับเดี๋ยวดูเกจของผม วืดเป็นไงล่ะได้เปรียบขึ้นมาเยอะแล้วเลยกันไป ยังไงยังไงทุกโล โอ้โหขี้ปลาอีกแล้ว ถึงกับสลายครับโอ้โห อืมไอเวล เอาไปกินอีกลูกนึงเลกัน ยังไงยังไง มันพูดว่าเลกันหรือเปล่าเสียงแบบมันเดยาเดยามันไม่เลกันนะเสียงมันฟังเป็นเดยาเดยา อืมปะทะกันครับ ยังไง โอ้ยของผมชนะ โอ้ยเต็มเต็มหนึ่งดอก อันนี้คุ้มครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ถนอมพลังไว้ก่อนครับใช้หมัดธรรมดาพอครับต่อยไหมครับดูมันยังไงครับอ๋อจะหลบครับไม่ทันครับเพราะว่าเขาโหลดช้าผมนะครับ นี่ก็ผมก็ได้ item มานะครับจากลูกแก้วตรงกลางนะครับเพราะผมชนะตาที่แล้วอันนี้ก็จะใช้ item เลยนะครับสีเหลืองก็จะเป็นการเพิ่มเกจท่าไม้ตายนะครับ อันนี้ครับเพิ่มมาหลายช่องอยู่เหมือนกันครับ เราก็สามารถใช้ท่าได้อีกแล้วครับ ตอนนี้เราได้เปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือว่าเกจต่างๆนะครับโอ้โหแต่มัน debuff ผมครับโอ้โหหลอดม่วงเลยขึ้นช้าเลยทีนี้ไอเวนเอ้ย เอาเลกันไปกิน มาปะทะกันแต่ ผมมีโอกาสแพ้สูงเนี่ยเพราะมันหลอดแดงแต่ผมหลอดม่วงเนี่ย ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ อืม โอ้สลายทั้งคู่ครับ ลำดับต่อไปนี้ผมขออนุญาตบล็อกเพื่อเอาเกจน็อกดาวน์นะครับเพราะว่าเกจน็อกดาวน์ผมนี้ลดเกินครึ่งแล้วครับ อันนี้ถ้าปล่อยให้โดนโจมตีจนหมดนี่น่าจะไม่ดีครับ อันนี้ก็ครั้งแรกก็พลาดนะครับไม่เป็นไรครับลองบล็อกไปเรื่อยครับมันต้องสำเร็จสักครั้งหนึ่ง ครั้งสองเป็นไงโอ้ครั้งสองนี่เต็มหน้าเลยครับ ครั้งสามล่ะมันต้องได้สักครั้งนะแหม มาทุกโลก โอ้ขึ้นอย่างนี้นี่เปอร์เซ็นต์สำเร็จสูงครับ แต่มันใช้ท่าแรงอะ บอกได้ไหม อืมเรียบร้อยครับนี่ครับเกตน็อกเอาท์ผมว่าฟื้นคืนมาครับอันนี้ได้เวลาลุย อันนี้เดี๋ยว buff ออร่าเหลืองก่อนนะครับจะได้โจมตีด้วย Ray Gun ใส่มันได้แรงๆนะครับวันนี้มันใช้ท่าเลยวะเนี่ย โอ้ยระเบิดพลังใหญ่เลยนี่หลบได้ เนี่ยคือข้อดีนะครับคือผมเลยไม่ไม่อยากแนะนำให้ คุณกดกระโดดหลบไงกดหลังแล้วกด action ปุ่ม action เป็นการหลบต่างๆไงเพราะว่าเรากดโจมตีหรือว่ากด buff ไปเนี่ย มันก็จะหลบหรือ defense ให้นะบางครั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันเนี่ยถ้าไม่ใช่การกดบล็อกเพื่อเอาเกรด เค โอ เนี่ยผม ปุ่มอื่นผมไม่ค่อยแนะนำอ่ะเพราะว่ามันดูแล้วไม่มีประโยชน์อะครับ อันนี้ก็ยิง Ray Gun ใส่มันก่อนครับ โอ้โหขี้ปลายอีกแล้วยังไงโอ้ไม่สลายโอ้สลายโอ้โหโอ้โหแล้วเป็นเราโดนอีก เกรดน็อกดาวน์นี่แบบไปแล้วเกรดน็อกดาวน์ Ray Gun อีกดอกนึง อะไรอะไร เฮ้ย มันต้องโดนในดอกนี้ ยังไงโอ้มาดีดนิ้วโป้งไม่เอาไม่กดไลค์มาสามไลค์สามไลค์ก็ไม่เอา กูจะเอาชนะมึงกูไม่เอาไลค์จากมึง จัดไปอือเต็มเต็มเอาละครับตอนนี้ก็ได้เปรียบเรื่อง เอช พี แล้วครับ อันนี้ก็พลังวิญญาณหมดครับก็ใช้หมัดไปก่อนนะครับรอพลังวิญญาณขึ้นครับ ไอ้ได้เฉียวๆก็ยังดี ยังไงโอ้โหมันใช้ไอเทมที่เก็บมาได้ครับ ฟื้นเลือดครับเร็วจริงครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเปิดออร่าแดงก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่เราต้องใช้หมัดเยอะครับเพราะว่า เนี่ยครับค่าพลังวิญญาณเราหมดครับเอาละครับวันนี้ก็เราจะต่อยแรงขึ้นครับ จัดไปครับขึ้นเอฟเฟกต์อย่างนี้โอ้โหเป็นไงล่ะสามหมัดรัว อีดอกแรกก็โดนแล้วก็แรงขึ้นมาหน่อยนึงครับแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เปิดออร่านะครับถ้าไม่เปิดออร่านี่คือเบามากๆครับ เกรดมาก็ต้องเลกันครับจะโดนแล้วไม่ทันแล้วเอฟเฟกต์อย่างนี้มันไม่ทันแล้วครับ อืมล่วงสิน็อกดาวน์ไหมเรียบร้อยครับอันนี้ก็ตีฟรีครับแต่ เสียดายครับเกรดท่าไม่ตายผมไม่มีครับก็ จัดไปครับ หมัดเปล่าๆอย่างเดียวครับหรือไม่ก็ buff เอาครับ ผมไม่รู้จะทำอะไรเลยครับ <laughs> อย่างนี้ไม่มีเกรดครับ เกรดท่าไม่ตายไม่มีนี่คือเซ็งครับได้แค่นี้ครับโอ้ เอาละครับมันเติมเกรดให้เราแล้วครับระบบมันเติมเกรดให้เราแล้วนี้ใช้ท่าอะไรได้บ้างเนี่ยเลกันใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวใช้ท่าอื่นแทนแล้วกันครับ มาดูกันครับว่าท่าใครจะดีกว่ากัน บอกว่าไม่เอากดไลค์ ไลค์ไม่ชอบ โอ้โห ดีนะแค่เฉียวๆนะฮะ เจอหมัดรัวเข้าไปครับปับปับโดนดอกสุดท้ายครับเป็นไงล่ะ นี่ก็ไม่น่ารอดครับ ดอกสุดท้ายก็อ๋อ จะมาเปิดอะไร กาดก่อนโป๊ะอืมแค่เฉียว เสร็จผมแน่นอนครับรอบนี้ เอาหมัดธรรมดาไปกินครับตายด้วยหมัดนี่แหละครับ มันสมศักดิ์ศรีตรงไหน อือหือความแรงครับหลังจากบัฟมานี่หมัดเราโหดโคตร ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะครับก็เป็นการแนะนำเพียงแค่คร่าวๆนะครับอย่างพวกการบัฟอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปหาข้อมูลเอานะครับ หรือถ้าผมมีเวลาว่างโอ้แต่มันหลายตัวละครนะ ก็อาจจะทำ มาให้ดูครับว่าแต่ละตัวเนี่ยบัฟได้ท่าอะไรบ้างอ่าถ้ามีเวลาว่างจริงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง say goodbye เพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ